ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เนี่ยถ้าจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคสมองเสื่อม ถ้าจะพยายามว่าถ้าสมองเริ่มมีปัญหาแล้วจะช่วยชะลอการเสื่อมถอยคือการออกกำลังกาย ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยความเสี่ยงหลักๆคืออะไร ความเสี่ยงหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สักประมาณสามด้านนะครับ การปล่อยให้ร่างกายเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเป็นเบาหวานขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า ผู้หญิงมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชายเยอะมาก ดร. อาเทียยืนยันว่า exercise is the single most powerful item on our preventive toolkit ก็คือถ้าคุณออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำให้เพียงพอ คุณจะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง คุณจะทำให้เส้นเลือดแข็งแรง แล้วคุณลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน ฉะนั้นเขาบอกว่าออกกำลังกายช่วยในสองด้านที่สำคัญมากสำหรับโรคอัลไซเมอร์ ขอให้ทำทุกอย่าง แต่ก็จะเปิดเฉลยด้วยว่าไอ้ที่เขาให้ supplement หรืออาหารเสริมที่ให้กินเนี่ยมีอยู่ประมาณมีอยู่แปดอย่าง
รับไปเลย เค เค พี จี เอ็น พี มูลค่า หนึ่งร้อย บาท เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการและกรอกโค้ดนี้
ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ ชวนคิดเรื่องชีวิตและการเงิน Live Long and Prosper
สวัสดีครับ Live Long and Prosper อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องของหนังสือของ เอ่อ Peter Attia ชื่อ Outlive อันเนี้ยจะมาพูดถึงบทที่พูดถึงเรื่องโรคอัลไซเมอร์นะครับ หรือโรคสมองเสื่อมโดยรวม เรื่องสมองเนี่ยนะครับ เอ่อ Peter Attia เขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมี เอ่อ ความพิเศษค่อนข้างมากนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าสมองเนี่ย เอ่อมีน้ำหนักคิดเป็นสัดส่วนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย แต่ว่าใช้พลังงาน สิบ เท่าของน้ำหนักเป็นสัดส่วน หมายความว่าใช้พลังงานของร่างกายใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สมองมีความแตกต่างตรงที่ว่าสมองเนี่ยไม่ต้องพึ่งอินซูลินนะ สมองสามารถจะดึงเอาน้ำตาลออกมาจากเลือดได้ ไม่ต้องผ่านกลไกของอินซูลิน แล้วสมองเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษ ถ้าเกิดน้ำตาลมีไม่พอเนี่ย ตับจะรีบทำคีโทนเข้ามาให้นะครับ ที่เวลาพูดเรื่องคีโตซิสเนี่ยก็คือคีโทนคือตัวนี้แหละเป็นพลังงาน ถ้าพลังงานจากการแปลงไขมันเป็นคีโทนหมดไป คือร่างกายอดอยากจริงๆเนี่ยเชื่อไหม ส่วนอื่นของร่างกายเนี่ยจะต้องถูกเอาพลังงานไปให้สมองกินเลย ฉะนั้นสมองจะเป็นอวัยวะสุดท้ายที่จะปิดนะครับ ที่จะตาย ส่วนอื่นของร่างกายจะต้องตายก่อน จะต้องถูกไปเลี้ยงสมอง คราวนี้ข้อสรุปของบทนี้คืออะไร ข้อสรุปบทนี้มีอยู่สี่เรื่องนะครับ ผมเอาข้อสรุปขึ้นก่อนเลยสำหรับท่านที่ เอ่อ อาจจะไม่มีเวลาฟังในรายละเอียด อันที่หนึ่งนะครับ What is good for the heart is good for the brain มีงานวิจัยเยอะมากเลยว่าถ้าคุณทำให้หัวใจแข็งแรงให้เส้นเลือดแข็งแรง สมองก็จะดีไปด้วยนะครับ อันที่สอง ในทำนองเดียวกัน What's good for the liver and pancreas is good for the brain แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าไม่เป็นโรคเบาหวานจะดีที่สุดนะครับ metabolic health หรือความสามารถในการเผาผลาญอาหารให้ถูกต้องไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่มีน้ำตาลสูงเกินไม่ไม่มีคอเลสเตอรอลสูงเกินไป ไม่น้ำหนักมากเกินไปเนี่ยดีสำหรับสมองแน่นอน อันที่สามก็คือเรื่องของสมองเนี่ยถ้าเผื่อเราตรวจพบเร็ว เราก็จะได้ดูแลรักษาได้เร็ว มีความเชื่อว่าถ้ายิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งสามารถที่จะดูแลได้มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลมากขึ้นเท่านั้น แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มียาอะไรที่รักษาโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เนี่ยถ้าจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคสมองเสื่อม ถ้าจะพยายามว่าถ้าสมองเริ่มมีปัญหาแล้วจะช่วยชะลอการเสื่อมถอย คือการออกกำลังกาย คือการออกกำลังกาย ย้ำนะครับ ไม่มีอาหารอะไรที่กินแล้วดีกว่าการออกกำลังกาย ฉะนั้นอย่านึกว่ามันจะทดแทนกันได้ นี่คือสี่ข้อหลักๆ คราวนี้ผมจะขอขยายความในรายละเอียดแล้วล่ะนะครับ ว่าเรื่องของโรคสมองเสื่อมเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนสมองเสื่อมเนี่ยมีสมองเสื่อมได้ในหลายๆด้านนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สมองเสื่อมเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมองเสื่อมเนี่ยมาจากโรคอัลไซเมอร์นะครับ นอกจากนั้นแล้วอาจจะมีโรคอื่นได้อย่างเช่น vascular dementia ซึ่งอันเนี้ยสมองเสื่อมเพราะว่าเส้นเลือดมันตีบตันแล้วไปเลี้ยงสมองไม่พอ หรืออาจจะเป็นบางทีเราจะพูดถึงเรื่องอย่างเช่นเรื่องของอาการเป็นพาร์กินสันและอื่นๆนะครับ แต่หลักๆแล้วเวลาพูดถึงสมองเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็สำหรับประเทศเอเชียกับประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนิดนึง คราวนี้ถามว่าความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยความเสี่ยงหลักๆคืออะไร ความเสี่ยงหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สักประมาณสามด้านนะครับ อันที่หนึ่งคืออายุ เดี๋ยวจะให้ดูในรายละเอียดว่าตัวเลขของอายุเนี่ยมันมันเป็นยังไงว่าเป็นความยิ่งอายุมากก็ยิ่งความเสี่ยงมาก อันที่สองก็คือยีนของคุณเนี่ยมีตัวเรียกว่า เอ พี โอ อี เอ พี โอ อี เนี่ยจะมี เอ พี อี สาม ประเภท ประเภท อี สอง อี สาม กับ อี สี่ ปกติคนจะมี เอ พี โอ อี ตัว อี สาม แต่ถ้าใครมี อี สี่ ความเสี่ยงจะ เพิ่มขึ้น ถ้าใครโชคไม่ดีมี อี สี่ สองตัวเลย ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก ถ้าใครโชคดีมี อี สอง ก็จะดีมากนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ อี สี่ เนี่ยมีไปทำไม ก็ปรากฏว่าในอดีตเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมี อี สี่ ซะส่วนใหญ่ เพราะ อี สี่ เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ทำให้เกิดกระตุ้น inflammation หรือการอักเสบเพื่อเป็นการช่วยต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ก็เลยเชื่อได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อมีเชื้อโรคเยอะ ก็เลยมีคนมีไอ้ อี สี่ นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นกลายเป็นว่ามีงานวิจัยว่าคนที่มี เอ พี โอ อี อี สี่ เนี่ยในงานวิจัยบางอันค้นพบว่าช่วยลดความเสี่ยงของเป็นโรคมาลาเรียอะไรเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นมันเคยมีประโยชน์ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่ามีส่งผลไปกับความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ แต่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เรื่องของการทำงานมากๆระบบภูมิคุ้มกัน เรื่องของการอักเสบเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยกระทบกับสมอง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่อง inflammation ระบบ immune system เนี่ยมีผลอย่างมากกับ aging แล้วก็ longevity ของเรา ประเด็นที่สองอีกอันหนึ่งก็คือว่าการปล่อยให้ร่างกายเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเบาหวานขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า เสมือนกับมี เอ พี โอ อี อี สี่ หนึ่งตัวนะครับ ฉะนั้นไลฟ์สไตล์สำคัญมาก อย่าเป็นโรคเบาหวาน เพราะเป็นโรคเบาหวานก็กลายเป็นว่าเสมือนจะมี อี สี่ หนึ่งตัว สมมุติว่ามี อี สี่ อยู่แล้วก็กลายว่าหนึ่งตัวก็กลายว่าเพิ่มตัวเองให้มี อี สี่ สองตัวไปเลยนะครับเอ่อหน้าต่อไปเนี่ยผมให้ดูนิดหนึ่งว่าส่วนใหญ่ที่เราจะนึกถึงโรคสมองเสื่อมเราจะนึกถึงเรื่องของอัลไซเมอร์กับเรื่องของพาร์กินสัน ผมก็เลยมีตารางให้ดูเร็วๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือ Outlive แต่ว่าอยากจะเติมให้ก็คือพาร์กินสันกับกับอัลไซเมอร์เนี่ยหลักๆแล้วจะมีความแตกต่างกันในความเห็นของผมนะครับ ถ้าดูจากข้อมูลต่างๆจะเห็นว่าพาร์กินสันเนี่ยอาจจะเป็นเร็วกว่า อาจจะเป็นได้เร็วกว่า คือเริ่มเป็นตั้งแต่อายุสักหกสิบจะเริ่มเห็นขึ้นเยอะขึ้น แต่อัลไซเมอร์เนี่ยจะหกสิบห้าขึ้นไป กับอันที่สองพาร์กินสันเนี่ยถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ยเป็นแล้วไม่ได้ทำให้อายุสั้นลง แต่อัลไซเมอร์เนี่ยจะทำให้ถ้าเกิดค้นพบว่าเป็นเนี่ยหลังจากเป็นเนี่ยจะอยู่ได้ถึงประมาณสักสี่ถึงแปดปีเท่านั้นเองนะครับ อาการต่างๆของการเป็นโรคสมองเสื่อมแล้วก็ไปถึงเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมียังไงบ้างผมก็ให้ดูเร็วๆนะครับว่าเอ่อมันจะเริ่มต้นจากเริ่มต้นบางทีเนี่ยตอนหลังๆก็จะมีจะมีความพยายามที่จะพยายามไปวัดดูว่าเออคุณมีความเสี่ยงยังไงไหมเขาเรียกว่า preclinical Alzheimer disease อันนี้คือไปไปวัดไปตรวจดูว่าคุณมีไอ้ตัวโปรตีนชื่อที่คิดว่าเป็นตัวทำให้เกิดอัลไซเมอร์หลักๆคือเบต้าแอมไมลอยด์หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ความสามารถในการที่สมองจะเอากลูโคสเข้ามาเลี้ยงสมองเนี่ยมันลดลงหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นการ early detection ได้จะเป็นการพยายามไปตรวจค้นพบก่อนได้ เพราะถ้าพบก่อนแล้วจะได้รีบแก้ปัญหาพวกนี้อย่าให้มันลุกลามเป็นต้นนะครับ อันนี้คือ pre-clinical Alzheimer disease ตอนนี้ไม่มีอาการเลยนะ แต่ว่าหลักการที่ผมบอกไงถ้าถ้าเจอยิ่งเจอเร็วก็ยิ่งแก้ได้เร็วก็จะช่วยป้องกันได้ ต่อมาเนี่ยจะมีเรื่องของ เอ็ม ซี ไอ นะครับ Mild Cognitive Impairment ก็จะเริ่มเออมีมีอาการเล็กๆน้อยๆต่างๆ ซึ่งความจำจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งผลนะครับ ให้คนส่วนใหญ่เห็น แต่ว่าคนในครอบครัวจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเออคุณชักขี้หลงขี้ลืมเยอะขึ้นแล้วนะ ทีนี้ประเด็นคือว่าตรงเป็น เอ็ม ซี ไอ แล้วเนี่ยจะพัฒนาต่อไปเป็นอัลไซเมอร์เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็งานวิจัยต่างๆเนี่ยเร็วๆก็คือว่าประมาณใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยคนกลุ่มนี้ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะพัฒนาไปเป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นตรงที่อาจจะพอที่จะไปรีบจัดการดูแล แล้วก็ยันไม่ให้อาการแย่ลงไปได้นะครับ คราวนี้ต่อมาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า mild Alzheimer disease อันนี้ถือเข้าไปเป็นเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะ คือตรวจจะเจอแล้วโอเคต้องยอมคุณเป็นแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเริ่มจะมีผลอย่างชัดเจน แต่ยังพอช่วยตัวเองได้อยู่นะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแย่ที่สุดไปจนกระทั่งถึงการเป็น moderate Alzheimer disease ซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่ยาวที่สุด ตอนนี้จะเป็น สี่ ปี ห้า ปี หก ปีเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้จะเริ่มทำอะไรช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ละ สื่อสารไม่ค่อยได้ละนะครับ ช่วยตัวเองไม่ได้คือเรื่องอาบน้ำให้ตัวเองแต่งตัวให้ตัวเองเริ่มไม่ค่อยได้ละ และที่สำคัญคือจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของอุปนิสัยนะครับ อาจจะมีอยู่ๆไปคิดว่าคนนั้นจะขโมยของตัวเอง หรืออยู่ๆคิดว่าคนนี้จะทำร้ายตัวเอง แล้วก็จะไปตีเขาอะไรอย่างนี้ก็เป็นต้น คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลย stage สุดท้ายก็คือตัวที่แย่ที่สุดก็คือจะเป็นช่วงที่ตอนหลังนี้ร่างกายสมองไม่ฟังก์ชันแล้วอาจจะต้องติดเตียงแล้วนะครับ ก็เล่าให้ฟังเร็วๆว่าเราไม่ต้องการจะเข้าไปสู่ส่วนสอง stage สุดท้ายเลยนะครับ เราจะพยายามดูแลตัวเองเอ่อตั้งแต่แรกเริ่มที่สุดนะครับ คราวนี้ความเสี่ยงมันมีขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าถ้าดูในรูปต่อไปเนี่ยด้านซ้ายผมจะเอาข้อมูลให้ดูว่าอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน chapter อยู่ของเขานะครับ แต่ว่าเขาจะพูดถึงผ่านๆผมก็จะหาตัวเลขมาให้ดูชัดๆ จะได้รู้ว่าไอ้อัลไซเมอร์ที่เริ่มเป็นตั้งหกสิบห้าเนี่ย แต่มันยังตอนนั้นยังน้อยมาก เพราะว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์ช่วงนั้นเนี่ยจะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในกลุ่มนั้น แต่พออายุ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสี่ จะขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้ทรัมป์แกก็ประมาณเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมเจ็ดสิบแปดใช่ไหมไบเดนเขาก็สักแปดสิบเอ็ดเขาก็อยู่ในกลุ่มเนี้ยนะครับแต่แปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยโจไบเดนเนี่ยปลายเทอมของเขาถ้าได้เป็นประธานาธิบดีรอบหน้าเนี่ยจะอยู่อายุถึงแปดสิบหกฉะนั้นไบเดนเนี่ยจะเสียวมากนะครับฉะนั้นดูดิไปดูให้ดีเถอะว่าคามาลาแฮร์ริสนี่แกเก่งแค่ไหนนะครับเพราะดีไม่ดีแกจะได้เป็นประธานาธิบดีไปโดยก็แล้วก็ได้ ตารางข้างบนเนี่ยผมให้ดูเร็วๆว่า อัตราการเสียชีวิตจากการเป็นอัลไซเมอร์ของอเมริกาที่อเมริกาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าตอนหลังๆเนี่ยวิทยาการต่างๆดีขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยแต่จำนวนเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือการเสียชีวิตต่อ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปดูว่ามีจำนวนคนเยอะขึ้นนะครับมันคือจำนวนคนที่เอาไปหารเนี่ยเท่าเดิมคือจาก หนึ่งแสน คนเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เห็นนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่อายุมากๆนะครับอย่างเช่นอายุแปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยเดิมทีเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคนต่อ หนึ่งแสน คนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบ พอปี สองพันสิบแปด นี่กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า คนเป็นต้นนะครับผู้หญิงมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชายเยอะมากนะครับในหน้านี้จะเห็นว่าสำหรับผู้ชายที่อายุ หกสิบห้า มีสัดส่วนเป็นประมาณแค่ สิบเอ็ดจุดหก แต่ผู้หญิงนี่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เลย นะครับสัดส่วนในกลุ่มเนี่ยนี่คือคำนวณจาก lifetime risk แปลว่าอะไรแปลว่าตอนที่คุณอายุ หกสิบห้า เนี่ยอยู่จนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์สำหรับผู้ชายเนี่ย สิบเอ็ดจุดหก สำหรับผู้หญิงเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง งั้นสำหรับผู้หญิงนี่เยอะกว่าเยอะมากถามว่าทำไมเนี่ยยังงานวิชาการนี่ยังตอบไม่ค่อยได้ นะครับยังตอบไม่ค่อยได้อันนึงก็จะพูดเสมอว่าเออผู้หญิงเขาอายุยืนกว่าอันนั้นก็เป็นไปได้อันนึงแต่ว่าอาจจะมีคำอธิบายอื่นๆค่อนข้างจะมากมายอย่างเช่นเรื่องของเอสโตรเจนของผู้หญิงฮอร์โมนของผู้หญิงและอะไรต่างๆอีกด้วยนะครับแล้วก็มีหลายกรณีที่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเบาหวานมากกว่าผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับหน้าต่อไปเนี่ยผมจะให้ดูเร็วๆนิดหนึ่งนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยนอกจากจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชายแล้วนะครับผู้หญิงยังมีความน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าเป็นไปแล้วเนี่ยนะครับการเป็นอัลไซเมอร์อาการจะรุนแรงเร็วขึ้นกว่าผู้ชายด้วย แล้วก็ในกรณีของผู้หญิงที่มีไอ้ก๊อปปี้ของ เอ พี โอ อี ตัว อี สี่ สมมติว่ามีหนึ่งก๊อปปี้เนี่ย ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์มากกว่าผู้ชายที่มี อี สี่ เหมือนกันหนึ่งตัวเนี่ย สี่เท่า นะครับฉะนั้นสำหรับผู้หญิงเนี่ยเมื่อเทียบแล้วน่าเป็นห่วงกว่าผู้ชายมากในเรื่องของเรื่องของอัลไซเมอร์ นี่ที่ที่เราว่าถึงอัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆอาการเนี่ยคืออะไรในสมองเนี่ยผมก็มีรูปให้ดูเร็วๆนะครับว่าอาการที่พูดถึงเนี่ยจะมีโปรตีนสองอันคือเรียกว่า amyloid beta คือโปรตีน amyloid ที่ในรูปจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นก้อนสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยอันนี้มันจะเหมือนจะเป็นเป็นเมือกหรือเหมือนจะเป็นหินปูนที่ไปครอบสมองแล้วก็ทำให้ neuron ไม่ทำงาน แต่อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้สมองทำงานได้ไม่ดีก็คือเต๋า tangles นะครับตัวเต๋า tangle เนี่ยก็จะเขียนตรงนี้ว่า neurofibrillary tangle อันนี้ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ หญ้าที่ขึ้นเข้าไปข้างในตัว neuron เองเลยนะครับมันจะขึ้นไปข้างในเลยเนี่ยเหมือนว่าจะพืชขึ้นไปแล้วก็จะทำให้ในสุดแล้ว neuron ทำงานไม่ได้ก็จะมีสองตัวนี้คือเต๋าโปรตีนกับตัว amyloid beta นะครับสองตัวนี้ก็เลยทำให้เกิด แนวทางในการรักษา อัลไซเมอร์เนี่ยก็เกิดการพยายามคิดค้นยาขึ้นมาเพื่อจะไป ทำลายฆ่าไอ้ตัว amyloid beta กับเต๋าโปรตีนโดยเฉพาะตัว amyloid beta เนี่ยจะเป็นเป็น target หลักเลยของยาต่างๆซึ่งยาต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นยาที่พูดง่ายๆคือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเรารู้จัก ไอ้ตัวโปรตีนนี้แล้วก็ไปจัดการกับโปรตีนอันนี้แต่ปัญหาก็คือว่าแนวทางคิดทำแบบนี้นะครับคือเขาเรียกว่า amyloid beta hypothesis เนี่ย คิดกันมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วแล้วก็เลยผลิตยาหลายอันมาเลยแต่ต้องยอมรับว่าผลออกมาไม่ค่อยจะดีตามคาดเท่าไหร่ และจนกระทั่งมาปัจจุบันผ่านมาสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ก็เลยมียาที่ขึ้นทะเบียนให้ใช้ประโยชน์ได้เนี่ยแค่สองอันเท่านั้นเองนะครับเดิมทีมีสามอันคือ Aduhelm ที่ที่เป็นอันแรกที่ผมพูดเนี่ยปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยมันใช้ไม่ได้ดีแล้วราคาแพงมากในที่สุดแล้วบริษัทยาเขาถอนไปเลยก็เลยเหลือแค่ Leqembi ของของ Biogen เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ cost ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญต่อปีคำนวณออกมาเร็วๆก็ เก้าแสน บาทเนี่ยแต่ก็ชะลอการ เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยพูดตรงๆคือชะลอได้ประมาณแค่ห้าเดือนเท่านั้นเอง นะครับคือยังเป็นอยู่ดีแต่อาการรุนแรงเนี่ยชะลอลงไปห้าเดือนอีกอันหนึ่งก็คือชื่อคิซุนล่าเนี่ยของ Eli Lilly เนี่ย แพงกว่าอีกนะครับก็ก็อาจจะทำให้ชะลออาการได้ประมาณสักประมาณสักหกเดือนเท่านั้นแหละฉะนั้นอย่าเป็นดีกว่านะครับ แล้วไอ้ตัวไอ้ amyloid beta hypothesis หรือการ เชื่อว่าเป็นเพราะ amyloid beta เนี่ยบางทีมันก็มีข้อมูลบางอย่างที่แย้งออกมานะครับ ข้อมูลบางอย่างที่แย้งออกมา อย่างเช่นว่าในหลายๆกรณีเนี่ยคุณจัดการดึงเอา amyloid ออกไปหมดแล้ว แต่สมองก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ หรือในบางกรณีเขาค้นพบว่ากว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเขายอมให้ผ่าสมองไปดูเนี่ยปรากฏว่าคนพวกนี้มี amyloid เต็มสมองเลย เอ๊ะ แต่พวกนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการใช้สมองแต่อย่างไรเป็นต้นนะครับ แล้วก็หลายคนประมาณหนึ่งในสามเนี่ยเกือบหนึ่งในสามเนี่ยที่มีอาการสมองเสื่อม อาการ dementia เนี่ยไม่มีไอ้ไอ้ amyloid อยู่ในสมองเลยเหมือนกัน amyloid beta ในสมองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัว amyloid อาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ หรือหรืออาจจะใช่ตัวจริงแต่ไม่ใช่ทุกกรณีก็ได้นะครับ ฉะนั้นคำถามคือว่าแล้วสาเหตุอื่นคืออะไร ฉะนั้นแนวคิดอีกด้านหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษบอกว่าจริงๆแล้วปัญหาคือเส้นเลือดที่ส่งเลือดส่งอาหารส่งน้ำตาลไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันมีปัญหา ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องของการดูเรื่องของ vascular disorder ก็คือเส้นเลือดมีปัญหานะครับ หลักฐานมีค้นพบว่าคนที่เป็นโรคหัวใจ คือเส้นเลือดหัวใจไม่ดี ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วย ค้นพบด้วยว่าคนที่เคยเป็นโรคสโตรก คือเส้นเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง ก็มีความเสี่ยงที่เป็นอัลไซเมอร์ เพราะฉะนั้นดูแลนะครับ เส้นเลือดให้ดี ออกกำลังกายนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะเส้นเลือดจะไม่แข็งแรงนะครับ อีกอันนึงที่อาจจะเตือนไว้นิดนึงคืออีกอันนึงคือถ้าใครเป็นหูหนวก ความเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนั้นมันเหมือนเป็นการปิดกั้นสมองให้ไม่รับรู้เสียงต่างๆ ก็มีผลกระทบที่ที่ที่ค่อนข้างแย่ดรอาเทียยืนยันว่า exercise is the single most powerful item on our preventive toolkit ก็คือถ้าคุณออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำให้เพียงพอ คุณจะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง คุณจะทำให้เส้นเลือดแข็งแรง แล้วคุณลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน ฉะนั้นเขาบอกว่าออกกำลังกายช่วยในสองด้านที่สำคัญมากสำหรับโรคอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็ค้นพบว่าออกกำลังกายไปเถอะ ยิ่งออกไปมากก็ยิ่งดีนะครับ อย่างเช่นโดยเฉพาะบอกว่ายิ่งออกกำลังกายมากนะครับ เส้นเลือดก็ยิ่งแข็งแรงมาก แล้วเราต้องการให้เส้นเลือดแข็งแรง อีกอันที่น่าสนใจก็คือการค้นพบงานวิจัยว่า grip strength ความสามารถในการบีบ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในการบีบ กลายเป็นว่ามีผลมากเลยในการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อม หมายความว่ายังไงนะครับ คนที่ grip strength ความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออยู่ในกลุ่มต่ำสุดใน สี่ กลุ่ม เทียบกับคนที่มี grip strength สูงสุด คนที่มีความอ่อนแอที่ว่าเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่ากับคนแข็งแรงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าไปปรับอย่างอื่นแล้วว่าต้องเป็นผู้หญิงเหมือนกันผู้ชายเหมือนกันอายุเท่ากันความร่ำรวยเท่ากัน ก็ยังมีความสัมพันธ์อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นการออกกำลังกายให้แข็งแรง แล้วก็แข็งแรงโดยวัดจาก Grip Strength ก็เป็นเรื่องสำคัญ ประเด็นสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือของ Peter Attia เพราะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมา เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Alzheimer Research and Therapy เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนาเนี่ย เป็นงานวิจัยที่เป็นเรื่องใหญ่เขาใช้ว่าเป็น breakthrough เลยเกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์ ดรสันเจกุปตาของ ซี เอ็น เอ็น เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องประกอบหลักเรื่องหนึ่งในการทำ documentary นะครับ ถ้าใครไปดูเนี่ย documentary ออกมาครั้งแรกวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาตามไปดูได้ เป็น documentary ยาวประมาณสัก ห้าสิบ นาทีเลย ชื่อว่า The Last Alzheimer Patient แต่สรุปสาระสำคัญของงานวิจัยอันนี้ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของไอ้ไอ้สารคดีของซันเจกุปตาเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์คุณ คุณทำให้สมองคุณดีขึ้นได้เลย ซึ่งไม่เคยมียาไหนทำได้ ย้ำนะครับ ยาที่ผมเล่าให้ฟัง สองสาม ขนานที่ว่านั้นเพียงแต่ชะลอการแย่ลงของสมอง แต่นี่ทำให้ดีขึ้นเลย เป็นงานวิจัยที่บอกว่าคุณต้องทำสี่อย่าง อันที่หนึ่งคือต้องไปเป็น vegan diet เลย vegan diet คือไม่กินกินไม่ได้นะนมเนยไข่ยังไม่ได้เลย โปรตีนจากสัตว์ไม่มีเลยนะครับ มีแต่โปรตีนจากพืช แล้วแน่นอนกินต้องพยายามกินไม่มีน้ำแทบจะไม่มีน้ำตาลเลย แล้วก็มีไฟเบอร์เยอะๆ แล้วเป็นเวแกนเลย อันที่สองทุกวันทุกวันทุกวันออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที แล้วก็ทุกสัปดาห์เนี่ยยังต้องมี strength training ด้วย แล้วก็ยังจะต้องมีการทำการดูแลสุขภาพจิต มี meditation มีเรื่องของโยคะเพื่อ de-stress หนึ่งชั่วโมงทุกวันนะครับ กับสุดท้ายเนี่ยมี group support มาช่วยคุยกันให้จิตร่าเริง แล้วก็ดูแลเรื่องของการนอนหลับให้ให้มีคุณภาพ คุณทำประมาณ ห้า อย่างเนี่ยผ่านไป ห้า เดือนนะครับ ผ่านไป ห้า เดือนสำหรับคนกลุ่มนี้ซึ่งเริ่มมีปัญหาสมอง อันนี้เป็นกลุ่มที่มีปัญหาสมองแล้วนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คนนะครับ แล้วแบ่งออกเป็นกลุ่มที่ทำห้าข้อที่ผมว่านี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ไม่ได้ทำห้าข้อนี้ เป็น control เพื่อเปรียบเทียบนะครับ กลุ่มเอ่อยี่สิบหก คนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยทำอันนี้เนี่ยสองคน drop out เพราะว่าเราบอกกับคู่ตรงๆว่าระหว่างทางทนไม่ไหวไปกินแมคโดนัลล์นะครับ หลุดเลย เพราะว่าคุณต้องกินเวแกน ก็มีผลออกมาอย่างในรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการวัดดูความเสื่อมของสมอง ฉะนั้นรูปที่มันลงเนี่ย คือดีนะครับ ฉะนั้นรูปด้านขวาเนี่ยคือคนที่อยู่ในกลุ่มที่ทำไอ้ห้าข้อเนี่ยความเสื่อมเขาลดลง แต่ด้านซ้ายจะเห็นนะ control group นี่นะครับ ความเสื่อมมันเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ย ฉะนั้น break down อีกผมก็ไปอ่านบทวิจัยโดยตรงเลยผมอยากรู้ว่าไอ้ที่มันนี้มันเป็นเฉลี่ย ผมไม่เอาข้อแค่ค่าเฉลี่ย สำหรับกลุ่มที่ทำไอ้ห้าข้อนี้เนี่ยนะครับสิบคนจากยี่สิบคนเนี่ยดีขึ้นเลย ดีขึ้นเลย ตัวนี้คือฉุดคนที่ฉุด curve ขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย เจ็ดคนไม่เปลี่ยนแปลงไม่แย่ลง แล้วก็เจ็ดคน แย่ลงนิดหน่อย สัดส่วนกลุ่ม control คือกลุ่มที่ไม่ได้ทำไอ้ห้าข้อนี้เนี่ยนะครับ ที่ดีขึ้นศูนย์ไม่มีดีขึ้นเลย แปดคนส่ง สิบสี่คนแย่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็อีกสามคนแย่ลงไปค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะครับ ฉะนั้นนี่คือผลที่ออกมาเลย นี่แค่ห้าเดือน ถ้าทำนานกว่านั้น แล้วก็ใน documentary ของซันเจกุปตาเนี่ยเขาติดตามคนที่ทำนานไปกว่านั้นอีกเขาเขาบอกเขาดีขึ้นเลยกลายเป็นฟังก์ชันได้ปกติเลย ฉะนั้นอันนี้ห้าเดือนเนี่ยดูเทรนด์เหมือนกับว่าถ้ายิ่งทำนานกว่านั้นจะยิ่งดี คราวนี้ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือคุณทำประมาณห้าอย่างเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันมีน้ำหนักเท่าไหร่ในการช่วยสมองให้ดีไงครับ ฉะนั้นเราจะไปเลือกทำหนึ่งหรือสองหรือสามเนี่ยมันไม่ได้เหมือนก็ต้องทำทั้งแพ็กเกจ แต่ในระยะต่อไปเขาอาจจะสามารถจะแยกแยะได้ว่าไอ้ตรงไหนนะที่มันเป็นตัว ถ่วงน้ำหนักให้ได้ประโยชน์เยอะที่สุด โอเค ประเด็นสุดท้ายครับ เขายังให้อาหารเสริม กับคนกลุ่มที่ทำการออกกำลังกายแล้วกินวีแกนด้วยเนี่ย อาหารเสริมนี่มีอยู่หกอย่าง ผมผมไม่ได้อยากจะพูดตรงนี้เยอะ แต่ว่าถือว่าต้องบอกให้ท่านผู้อ่านเนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยได้ได้เห็นด้วย เพราะผมกลัวเดี๋ยวเราจะนั่งกินไอ้นี่อย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ทำ ขออนุญาตนะครับ ขอให้ทำทุกอย่าง แต่ก็จะเปิดเฉลยด้วยว่าไอ้ที่เขาให้ supplement หรืออาหารเสริมที่เขาให้กินเนี่ยมีอยู่ประมาณมีอยู่แปดอย่าง มันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าเขาคิดว่าอะไรสำคัญ อันที่หนึ่งคือโอเมก้าสาม โอเมก้าสามนี่เป็นที่รู้กันนะครับว่าช่วยบำรุงสมอง อันที่สองคือมัลติวิตามิน ถามว่าทำไม เพราะว่ากลุ่มคนเนี่ยเป็นกลุ่มที่อายุค่อนข้างมาก mean age อายุเฉลี่ยตั้ง เจ็ดสิบสามจุดห้า ฉะนั้นมีความเสี่ยงที่เขาจะขาดวิตามินอะไรบางอย่าง แล้วก็มี โค คิว เท็น โค คิว เท็น อย่างที่ทราบเนี่ยเป็น antioxidant เป็นตัว anti inflammation ได้เยอะ วิตามินซีนะครับ แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง ถามว่าทำไม บี สิบสอง บี สิบสอง เพราะว่าถ้าคุณไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะขาด บี สิบสอง แมกนีเซียมอีกอันหนึ่ง Lion's Mane ข้อเจ็ดเนี่ยนะครับ Lion's Mane เนี่ยจริงๆมันคือตัวเห็ด นะครับที่ ชื่อว่า Lion's Mane แต่ว่าเขาคงไปเอาสักตัวตัวตัวสกัดของ Lion's Mane มาแล้วสุดท้ายสุดคือ Probiotic Probiotic จะมีความสำคัญมากเพราะว่าจะช่วยทำให้แบคทีเรียดีในร่างกายมันทำงานให้ดีทำการย่อยให้ดีนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับกับการดูแลระบบต่างๆภาพโดยรวมๆก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในครั้งนี้เนี่ยผมพยายามให้เห็นภาพให้ครบถ้วนมากว่าความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ มันอยู่ตรงไหนแล้วเราระวังยังไงแล้วก็อย่าง เราก็เราจะสามารถที่จะลดความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์โดยการปฏิบัติตัวปรับตัวยังไงนะครับก็ครั้งต่อไปเรามาคุยกันผมคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะคุยจากหนังสือเล่มนี้แล้ว ก็คงจะคุยเรื่องของการกินนะครับเป็นเป็นตรงสุดท้ายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile